สวัสดีค่ะวันนี้กิ๊กจะมายืดวอลลุ่มปลายงุ้มให้เพื่อนๆชมนะคะ เคสนี้นะคะ ผมลูกค้าค่อนข้างที่จะปานกลางนะคะ ผ่านการดัดดิจิตอล มาแล้วนะคะ กิ๊กใช้น้ำยายืดได้ดัดได้ของ3บวกสูตรปานกลางถุงสีม่วงนะคะ ผสมเชื่อมปะทะแกนผมโมเดิร์นเพก A1 ฝาค่ะ เมื่อลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นได้นะคะนำลูกค้าไปสระผมให้สะอาดแล้วเป่าให้แห้งสนิทจากนั้นก็ม้วนลอนกันค่ะ ขนาดแกนที่กิ๊กใช้นะคะ เบอร์ 18 20 แล้วก็ 22 ค่ะ ผมปานกลางตั้งไฟอยู่ที่ 100 องศาเดินไฟ 30 นาทีนะคะ เมื่อครบเวลาพักแกนให้เย็นสนิทแล้วนำแกนออกได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเป็นการรีดลบรอยนะคะ วอลลุ่มปลายงุ้มหรือซีงุ้มนะคะ เวลารีดลบรอยนะคะ เราก็จะรีดโคนจรดปลายเลยค่ะ เมื่อรีดลบรอยเสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาเป็นการลงน้ำยาโกกนะคะ เคสนี้กิ๊กลงน้ำยาโกกน้ำนะคะ ฉีดไปให้ทั่วเลยค่ะ ทิ้งเวลาไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ วอลลุ่มปลายงุ้มหรือตัวซีงุ้มนะคะ ไม่เหมาะสำหรับคนผมบางเส้นเล็กนะคะ ลูกค้าจะดูแลยากนะคะ เหมาะสำหรับคนผมเส้นใหญ่หนา หรือคนที่มีเนื้อผมค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ผมบางไม่แนะนำนะคะ เมื่อลงน้ำยาโกกครบเวลาก็จะนำลูกค้าไปสระผมเพื่อบำรุงด้วยแชมพูเคราตินของ3บวก แล้วก็บำรุงด้วยสปาทรีทเมนต์เคราตินของ3บวกนะคะ จากนั้นก็ล้างผมให้สะอาดแล้วนำลูกค้ามาเป่าผมให้แห้งสนิทเลยค่ะ ก่อนเป่าอย่าลืมฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนด้วยนะคะ เมื่อเป่าเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงผมสวยๆแบบนี้เลยค่ะ